สวัสดีครับ ผมต้อมนฤบดีชูช่วยจากอิสระประกันภัยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ประกันโควิดแบบกลุ่มนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้เหมาะสำหรับอาชีพแพทย์และพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์และผู้ที่ทำงานในท่าอากาศยานนะครับ ซึ่งอาชีพเหล่านี้เนี่ยมีข้อจำกัดนะครับ ก็คือบางบริษัทเขาไม่รับครับ ซึ่งก็ตัวเลือกน้อยเนาะ และทีนี้ผมก็จะมานำเสนอบริษัทที่เขารับนะครับ ก็โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ บริษัทแรกนะครับ นี่ครับ ทิพยประกันภัยครับผม ทิพยะนะครับ ก็มีสามแผนนะคือแผนสามและแผนสี่ครับ มาของทิพยะคุ้มครองอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ คุ้มครองภาวะโคม่านะครับ แล้วก็อย่างที่สองคุ้มครองภาวะเอ่อคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลครับผม แผนสามนะครับ หากโคม่า ได้เงินชดเชย ห้าแสน บาทนะครับ แล้วก็คุ้มครองค่ารักษาพยาบาล ห้าหมื่น บาทครับผม เบี้ยปีละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อปี ส่วนแผนสี่คุ้มครองภาวะโคม่านะครับ ก็คือให้ค่าชดเชย หนึ่งล้านบาท และค่ารักษาพยาบาลนะครับ ให้ หนึ่งแสน บาทนะครับต่อปีนะครับ เบี้ย แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อท่านต่อปีครับผม อ่า อันนี้คือทิพยะนะครับ ลองดูก่อนนะ ตัวนี้มีความน่าสนใจไหมนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายของแผนบริษัทถัดไปนะครับ ลองเทียบ ลองเทียบกันดูนะ อันที่สองครับ สินทรัพย์ครับผม บริษัทสินทรัพย์ประกันภัยนะครับ ให้ความคุ้มครองอะไรบ้างครับ มีสามอย่างเลย นี่นะครับ ก็คือ หนึ่ง เอ่อ คุ้มครองภาวะโคม่านะครับ ห้าแสน บาท นะครับ แผนสอง หนึ่งล้านบาท แผนสาม สองล้านบาทครับ คุ้มครองแบบ อ่า ภาวะ อ่า อุบัติเหตุนะครับ เป็นประกันอุบัติเหตุที่ให้มาด้วยนะครับ แผนหนึ่งให้ ห้าหมื่น แผนสองให้ หนึ่งแสน แผนสามให้ หนึ่งแสน ครับ และคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลนะครับ จากการติดเชื้อโควิดนะครับ แผนหนึ่ง แผนสอง และแผนสาม ให้ความคุ้มครอง หนึ่งแสน บาทเท่ากันครับผม เบี้ยนะครับ ปีละ แผนหนึ่ง สี่ร้อยสี่สิบเก้า แผนสอง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แผนสาม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่า ทีนี้เห็นความแตกต่างไหมครับว่าเมื่อกี้ทิพยะกับสินทรัพย์มีอะไรแตกต่างกัน เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบแผนหนึ่งให้ดูนะครับ เราจ่ายท่านละ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท เราได้อะไรบ้าง อย่างแรกเราได้โคม่านะครับ ห้าแสน อย่างที่สอง เราได้ค่ารักษาพยาบาล หนึ่งแสน อย่างที่สาม เราได้ประกันอุบัติเหตุมาด้วยนะครับ ห้าหมื่น บาท นี่ ให้ค่า ให้ค่ารักษา หนึ่งแสน นะ แถมมีประกันอุบัติเหตุให้ด้วย กลับไปดูทิพยาเมื่อกี้นะครับ ทิพยานะครับ เมื่อกี้ เออ แผนสาม เมื่อเปรียบเทียบกับแผนหนึ่งของตัวสินทรัพย์เมื่อกี้ จ่ายเบี้ย สี่ร้อยห้าสิบ บาท แพงกว่า หนึ่ง บาทนะครับ ให้ค่ารักษาพยาบาล ห้าหมื่น บาท เมื่อกี้สินทรัพย์ให้ หนึ่งแสน บาทนะ ให้เยอะกว่านะ แล้วก็โคม่าให้ ห้าแสน เท่ากัน แต่ทิพยะไม่มีประกันอุบัติเหตุให้ครับ อืม นี่ครับ นี่นะ ไม่มีให้นะครับแต่ส่วนสินทรัพย์ให้มาด้วย แถมเบี้ยถูกกว่าบาทหนึ่ง น่าสนใจไหมครับ ปีนี้ผมแนะนำนะ ถ้าใครทำผิดที่ปีปีที่แล้วนะครับ แล้วเออปีต่ออายุอาจจะได้ส่วนลดอะไรพวกนี้ ผมอยากให้มองอย่างนี้ครับว่า เอ๊ะ ถ้าเรายอมจ่ายในราคาเบี้ยเท่าเดิม เพื่อรับความคุ้มครองที่มากกว่าอย่างเงี้ยครับ จาก ห้าหมื่น เป็น หนึ่งแสน อย่างเงี้ย มันคุ้มกว่าหรือเปล่าครับ และแถมได้ประกันอุบัติเหตุด้วย คุ้มค่ากว่านะ ในความคิดของผมนะครับ แม้ว่าส่วนลดที่ได้ไปอาจจะลดไปบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าหากเราจ่ายราคาเดิม เราไม่เอาส่วนลดนั้นเพื่อมารับตรงนี้แทน มารับค่าคุ้มครองตรงนี้แทน ผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ โอเค มาดูเงื่อนไขการรับประกันของบริษัทสินทรัพย์กันนะครับ ผู้ประกันนะครับ ต้องมีอายุระหว่าง หนึ่งถึงเก้าสิบเก้า ปีครับ แล้วก็ไม่ต้องตรวจสุขภาพนะครับ ก็คือเขาไม่สนใจนะครับ ขอแค่เออมีสุขภาพที่ดีก็พอนะครับ ไม่ต้องตรวจสุขภาพเนาะ แล้วก็ไม่คุ้มครองสภาพที่เป็นมาก่อนการเอาประกันภัย ก็คือถ้าใครเคยเป็นโควิดมาแล้ว ก็จะไม่สามารถคุ้มครองได้นะครับ ก็คือไม่รับนะ แล้วก็มีระยะรอคอย สิบสี่ วันนะครับ ก็คือต้องมีระยะรอคอย สิบสี่ วัน waiting period นะครับ รับเฉพาะสัญชาติไทยเท่านั้น แล้วก็อยู่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ แล้วก็สงวนสิทธิ์ในการซื้อหนึ่งคนต่อหนึ่งกรมธรรม์นะครับ ก็คือถ้าใครเคยซื้อสินทรัพย์ประกันภัยนะครับ ก็คือแผนประกันโควิดตัวนี้มาแล้วก็ไม่สามารถซื้อซ้ำได้นะครับ ก็คือหากซื้อซ้ำก็จะสงวนทางบริษัทจะขอสงวนสิทธิ์ในการยกเลิกกรมธรรม์นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ ประกันอุบัติเหตุนะครับ ที่เขาให้ข้อสอบมาเพิ่มเนี่ย จะไม่คุ้มครองการขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ ก็คือหากเกิดเหตุเพราะรถจักรยานยนต์ก็จะไม่คุ้มครองนะครับ อันนี้ ห้าหมื่น บาท หนึ่งแสน บาทตรงนี้ก็จะไม่ได้นะครับ ขอให้เป็นอุบัติเหตุแบบอื่นนะ จักรยานยนต์จะไม่ได้นะครับ และให้คำจำกัดความของภาวะโคม่าของบริษัทสินทรัพย์นะสินทรัพย์นะครับ ก็คือจะไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า เก้าสิบหก ชั่วโมง และต้องอาศัยอยู่ด้วยเครื่องพยุงชีพว่าสมองถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงนะครับ ทำให้ไม่สามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างถาวร และได้รับการประเมินจากแพทย์ภายหลัง สามสิบ วัน นับจากวันที่สลบหรือหมดความรู้สึกครับผม อันนี้คำจำกัดความของภาวะโคม่าของบริษัทสินทรัพย์นะครับ อันนี้ครับก็คือแผนประกันโควิดที่ให้คุ้มให้ความคุ้มครองแบบค่ารักษาพยาบาลนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูใบคำขอนะครับ ใบคำขอของบริษัทสินทรัพย์นะครับ หากทำเป็นประกันกลุ่มนะครับ นี่เลยครับ ให้ให้ผู้ผู้ผู้ถือกรมธรรม์ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจในการลงนามของบริษัทนะครับ หรือของทางโรงพยาบาลนะครับ เป็นผู้กรอกนะครับ ก็คือจะใช้ข้อมูลของท่านนี้นะครับ ก็คือชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดนะครับ เป็นที่อยู่ปัจจุบันอันนี้ข้อมูลพื้นฐานนะครับ ตำแหน่งที่ทำงานอะไรพวกนี้ครับ มาดูข้อสองครับ ข้อสองผู้รับผลประโยชน์ตรงนี้ไม่ต้องกรอกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกรอกในไฟล์ Excel กันนะครับ แล้วก็ขอรับกรมธรรม์อย่างอย่างไรนะครับ ก็ติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับ ระยะเวลาการขอเอาประกันภัยตรงนี้ผมขออธิบายครับ หากปีที่แล้วเราทำประกันโควิดไว้บริษัทหนึ่งซึ่งปีนี้เราอยากจะเปลี่ยนนะครับ ก็สมมุติว่าปีแล้วหมดวันที่ สิบห้า มีนาคม แล้วปีนี้เราอยากจะเปลี่ยนมาใช้ของสินทรัพย์ ผมแนะนำนะครับ ให้ทำล่วงหน้าก่อนที่บริษัทเดิมจะหมด สิบสี่ วัน เพราะว่ามี waiting period นะครับ สิบสี่ วัน อย่างเช่นหากหมดวันที่ สิบห้า ผมแนะนำนะทำวันที่หนึ่งนะครับ สิบห้า มีนาหมด สิบห้า มีนาก็ก็มาทำวันที่หนึ่ง มีนานี่อย่างเงี้ยครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ให้กรอกวันคุ้มครองเริ่มต้นเลย อย่างเช่น หนึ่ง มีนาคมที่สุด หนึ่ง มีนาคมปีหน้าครับ แล้วก็แผนประกันภัยนะครับ ข้อสี่ ให้เลือกแผนที่เราต้องการเลย แผนหนึ่ง แผนสอง แผนสาม นะครับ ว่าปีนี้ปีนี้บริษัทเราองค์กรเราอยากจะทำแผนไหนนะครับ ติ๊กได้เลยครับผม เป็นราคาเบี้ยนี้ก็คือราคาต่อท่านนะครับ แล้วก็เงื่อนไขตรงนี้ก็อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ มาดูหน้าที่สองครับ คำถามเรื่องประวัติสุขภาพ ตรงนี้ไม่ต้องติ๊กครับผม และลงชื่อตรงนี้ครับ ลงชื่อเลยนะ เป็นผู้มีอำนาจลงนามนะครับ ลงชื่อตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือใบคำขอของสินทรัพย์ประกันภัยนะครับ และผมจะแถมท้ายให้นิดนึงนะครับ มีประกันตัวอื่นที่น่าสนใจก็คือของเอเชียครับ เอเชีย อันนี้จะไม่ให้คุ้มครองค่ารักษาครับ แต่เป็นให้ค่าคุ้มครองแบบเจอจ่ายครับผม ผมขอเสนอเพิ่มนะครับ ตัวนี้หากสนใจแบบเจอจ่ายจะทำประกันกลุ่มให้ให้พนักงานในองค์กรนะครับ ตัวนี้ของเอเชียน่าสนใจมาก เบี้ยปีละ ห้าร้อย บาทต่อปีนะครับ ต่อท่านต่อปีนะ ชดเชย อ่า ให้ให้ความชดเชยนะครับ ก็คือมีชดเชยรายวันด้วยนะ นี่วันละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ วันนะครับ มีชดเชยรายวันด้วย แล้วก็ภาวะโคม่านะครับ ให้ ห้าแสน บาทนะครับ และเจอจ่ายนะครับ หากเป็นไวรัสโคโรนาให้ค่าเจอจ่ายก็คือ ห้าหมื่น บาทเลยครับ ก็คือเป็นเงินก้อนไปเลยครับ ทั้งหมดนี้จ่ายเพียง ห้าร้อย บาทต่อท่านต่อปี รับทุกอาชีพครับผม อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ รับทุกอาชีพ เอ่อ ทุก อ่า ขอแค่สุขภาพดีนะครับ ไม่เป็นผู้พิการนอนติดเตียงก็สามารถทำได้ครับแผนนี้ครับ นี่ของเอเชียประกันภัยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมได้นำเสนอแผนประกันโควิดที่น่าสนใจแล้วนะครับ หากมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อผม เอ่อ ผมนฤบดีนะครับ ผ่านทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หก แปด เก้า หก แปด เก้า สี่ หรืออีเมล itsarainsure at gmail dot com ได้เลยครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ